บสเนี่ย ตัวอันนี้ตัวสูงอันนี้ตัวสูงนะครับ อันนี้ตัวเตี้ยนะครับ
ใช่
โอ้โหโอ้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 
อย่าให้น้ำสิ
แย่กันนะอันนั้น เอาแย่กันแล้วแย่กันแล้วนะ เอาเหรอ เบส มันอันตรายนะเนี่ยนะ โอ้โห ต้องรีบเตือนก่อนเลยนะ ผมต้องรีบเตือนก่อนเลยอ่ะ <laughs> ถ้าไม่เตือนนี่บอกเลย เล่นกันอย่างเมามันเลยอ่ะ
ไม่ออกมาเนาะ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาเนาะไม่เอาเนาะลูกเนาะ
น้องไม่เอาน้อง
งั้นอย่าไปโดนพี่เขานะอย่าไปตีพี่นะโอเคนะดูดิอันนั้นไม่ต้องลงมาน้ำหนัก
เฮ้ย
อันนั้นไม่เอาลงมานะใหญ่
อ๋อ อันนั้นใหญ่ เบสเนี่ยบิลีฟเนี่ย เฮ้ยยิงปืนเลยเหรอเนี่ย
ปัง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 
reverse ได้อะนะ
ปัง อย่าแย่งน้อง
อย่าแกล้งน้อง เหรอ เอ้ย บิลีฟเนี่ยอันเนี้ย เอ้ย อ่ะ อ้าวโอ้โห เอ้ย เอ้ยสุดยอด เออสวย อ่ะ โอ้โอ้เอา อุ้ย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  อ้าว